ปัญหาทั้งหมดเราต้อง
แก้
แก้ไขให้จบสิ้น
ให้ให้จบสิ้น
และนี่คือท้องที่ของจังหวัด
อยุธยา
อยุธยา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ต้องเรียนว่าวันนี้ที่เราลงมาดูในพื้นที่เนี่ยเรามาดูกลไกอันหนึ่งของสปช.ที่เรียกว่าศูนย์บริการ ห้าสิบวงเล็บห้า ที่จะเป็นศูนย์ที่ลงมา เชื่อมกับพี่น้องประชาชน โดยปกติศูนย์นี้จะเป็นหน่วยรับเรื่องต่างๆแต่วันนี้เรามาดูบทบาทของศูนย์นี้ในอีกลักษณะหนึ่ง ในการค้นหา ผู้ที่ตั้งครรภ์และมีความเสี่ยงที่อาจจะแท้งบุตรได้ ซึ่งอันนี้ต้องเรียนนะครับว่าการฝากครรภ์ตั้งแต่อายุครรภ์น้อยๆเนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวด และทาง เขตพื้นที่เนี่ยให้ความสำคัญ ท่านสาธารณสุขนิเทศท่านก็เป็นหัวหัวเรือใหญ่ในการทำเรื่องนี้แล้ว บทบาทตรงนี้จะเป็นบทบาทที่เราจะมีการพูดคุยกันที่กับทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยว่าจะขับเคลื่อนอย่างไร เราก็มาดูบทบาทต่างๆที่ศูนย์ ห้าสิบวงเล็บห้าดำเนินการร่วมกับรพสต สาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยรูปแบบที่เรามาดูเนี่ยก็คือจะมีการค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ แล้ว ชักชวนหรือว่าแนะนำให้เข้าไปฝากครรภ์แต่เนิ่นๆอย่างกรณีน้องคนนี้ ตั้งครรภ์ ตั้งแต่แรกก็มีอาการที่เรียกว่าจะแท้งนี่ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยเราก็เชื่อว่าคงแท้งแน่นอน แต่ว่าวันนี้ ศูนย์หน่วย ห้าสิบวงเล็บห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยก็เข้ามาช่วยกันดู ในการที่จะแนะนำให้คำแนะนำแล้วก็พาคนไข้เนี่ยเข้าสู่ระบบบริการอย่างรวดเร็ว ซึ่งขณะนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยน้องเขาได้ไปฝากครรภ์ถึงห้าครั้งแล้ว ก็พบว่าอาการดีขึ้นเด็กก็เริ่มดิ้น ซึ่งอันหนึ่งที่สปช.เราจะสนับสนุนก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่จะไปฝากครรภ์ ขณะนี้เนี่ยสมัยก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรากำหนดให้ฝากครรภ์ได้ห้าครั้ง แต่ปีนี้เราเปลี่ยนใหม่นะกี่ครั้งก็ได้เบิกกับสปช.ได้หมด ดังนั้นเราก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าที่มีความท่านที่ตั้งครรภ์แล้วก็ จำเป็นจะต้องได้รับการฝากครรภ์อาจจะมากกว่าจำนวนครั้งที่เรากำหนดกี่ครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณหมอสั่งเลย เอาความปลอดภัยของแม่และเด็กเป็นหลัก วันนี้ที่เรามาดูเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คนไข้เดินเข้าไปฝากครรภ์แต่เป็นกลไกในชุมชนในท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาช่วยกันดูแล กับหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยง ซึ่งผมคิดว่ารูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบที่ถ้าเราสามารถดำเนินการได้ในพื้นที่อื่นๆนะครับ ก็จะทำให้เราลดการสูญเสียที่ไม่จำเป็นทั้งแม่และเด็ก และเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีคุณภาพสุขภาพดี อันนี้จะเข้าอ่านี่อ่าเรื่องเรื่องอันหนึ่งที่เราเรียกว่าอยากให้มีบริการที่มีคุณค่ากับพี่น้องประชาชน หรือว่าเราใช้กลวิธีในการฝากครรภ์แต่เนิ่นๆเนี่ยเป็นหลัก ที่วันนี้เรามาดูกันครับ จริงๆพื้นที่อื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดำเนินการในลักษณะนี้ พื้นที่นี้ที่มีจุดเด่นก็คือมีกลไกภาคประชาชน เข้าไปค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยง ที่อาจจะมีการแท้งหรือว่าการตั้งครรภ์ที่ยังไม่ได้ฝากครรภ์แต่เนิ่นๆ รูปแบบตรงนี้ที่เราคิดว่าแตกต่างจากพื้นที่อื่นที่อาจจะรอรับบริการที่ผู้ป่วยจะเดินเข้ามา อันนี้เราทำเชิงรุก พื้นที่อื่นอาจจะมีกลไกเชิงรุกอื่น แต่ว่าเราคิดว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีกลไกเชิงรุกที่น่าสนใจ แล้วก็จะใช้กลไกนี้ในการไปพูดคุยกัน ว่าจะสามารถขยายไปอยู่พื้นที่อื่นๆได้ด้วยทั่วประเทศได้หรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์จริงๆ แล้วเป็นกลไกตรงนี้ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เสริมกิจกรรมตรงนี้ครับ
สปสชเขตสี่เนาะ
ใช่แล้ว
สระบุรีเออตรงเนี้ยเราถือว่าวันนี้เป็นเป็นแม่งานเลย มันเยอะขึ้นไหมกับปัญหาเรื่องของคนท้องไม่ว่าจะทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยปกติ แต่เขาขาดองค์ความรู้เยอะขึ้นไหมครับกับสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วปัจจุบันนี้เรามีปัญหาตรงนี้ฮะ
เอ่อ จริง ๆ แล้วเนี่ย การตั้งครรภ์ปัจจุบันนี้ลดลงเนาะ การคลอดลดลง
เราขันลดลง
แต่ว่าเราปัญหาของ สปสช. เขตสี่ ในพื้นที่เขตสุขภาพที่สี่เนี่ย เราพบว่ามีอัตราของการ โดย โดยทั้งประเทศเนี่ย เราห่วงกังวลเรื่องของการคลอดก่อนกำหนด หรือว่าการมีปัญหาเรื่องภาวะของ เอ่อ การเสียชีวิตของมารดาและทารกขณะที่ตั้งครรภ์ หรือ หรือระยะหลังคลอด ก็ทำให้เลยเราจะพัฒนาเรื่องระบบรูปแบบการบริการตรงนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่เราจะทำจะเติมเต็มตรงนี้
เติมเต็มตรงนี้
นะให้เป็นถึงแม้การท้องจะน้อยแต่ว่าให้เป็นท้องที่สมบูรณ์
ใช่ค่ะ คือการท้องนั้นต้องสมบูรณ์ ลูกต้องออกมาปลอด
อืม
ลูกต้องสมบูรณ์แข็งแรง แม่ก็ต้องปลอดภัยในการคลอด
อืม
ถึงจำนวนน้อยแต่ต้องมีคุณภาพค่ะ
อืมสมัยสมัยที่เราเด็กๆย้อนไปสักห้าสิบปีที่แล้วนะ
สามสิบปี
สามสิบพอ <laughs> ไม่ยาวเกิน
น่าเกลียดมาก
<laughs> ตอนเราเรียนมัธยมนะ
ครับ
ก็จะมีมุกเล่นกันว่าคุณมีท้องกับผม
อา
ใช่ไหมฮะ
อา
เราเล่นกันแบบนี้เนาะ
ครับ
ณวันนี้มันยังเป็นอย่างนั้นไหม
เอ่อ ผมคิดว่าสังคมเปลี่ยนไปนะ
ครับ
สังคมเปลี่ยนไป สาเหตุของการท้องเนี่ยมีหลากหลายสาเหตุมากนะครับ ก็มีกลไกมีกรรมวิธีที่จะทำให้ เอ่อเราอาจจะป้องกันการท้องไม่ได้นะครับจากสาเหตุใดก็ตามแต่นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างที่อาจารย์อ๋อยเล่าให้ฟังว่า อันที่หนึ่งเนี่ยการการเมื่อมีท้องแล้ว การท้องนั้นต้องเป็นการท้องที่สมบูรณ์
อือฮึ
การคลอดต้องเป็นการคลอดที่ปลอดภัยนะจะทำให้เกิดแบบนี้ได้มันต้องมีกระบวนการในการดูแลตั้งแต่เมื่อรู้ว่า รู้ว่าตั้งครรภ์
อือฮึ
แล้วก็ประคบประหงมกันอย่างไรคำว่าประคบประหงมเนี่ยก็คือเออมันควรจะต้องฝากครรภ์เนาะไปฝากครรภ์ฝากครรภ์ที่ไหนฝากครรภ์อย่างไรดูแลอย่างไรเพื่อให้การคลอดนั้นน่ะสมบูรณ์ผมคิดว่าตรงนี้เป็นโจทย์ที่เราต้องมาคิดกันนะครับ
ครับ แล้วงานนี้ถือว่าภาคประชาชนที่ทำงานร่วมกับสปสชเนี่ยถือว่าเป็นแขนขาที่สำคัญเลยในการหาคนเหล่านี้
เออสำคัญมากเมื่อกี้คุยกับ คุยกับน้องเขาเนี่ยน้องที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า สะดวกที่จะไปพบคุณหมอที่คลินิกแปลว่าอะไรแปลว่าง่ายๆเลยก่อนเข้าใจง่ายๆว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นราษฎร
อือฮึ
งั้นเวลาที่เขาไปพบ ไปยังจุดที่ไปหาคุณหมอเนี่ยก็ต้องเป็นเวลาราษฎรใช่ไหมฮะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าเอ่อมันจะมีช่องว่างเล็กๆนะฮะที่ เขาคลอดไหมเอ้ยเขาท้องหรือเปล่าเขามีปัญหาไหมนะฮะซึ่ง ช่องว่างตรงนี้มันถูกเติมเต็มโดยโดยอาจจะพี่ๆที่อยู่ที่รพสตนะฮะหรือว่าภาคประชาชนที่เขาอยู่ใน หมู่บ้านอยู่ในตำบลอยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่แล้วเขารู้ว่าใครท้องใครไม่ท้องนะตรงนี้ก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะปิดแก็ปตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยภาคประชาชนเองเนี่ย จะมีเสน่ห์ก็ตรงที่ว่าสามารถที่จะเข้าพื้นที่แล้วก็มีความสนิทสนมกับชาวบ้านได้ได้สูงนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยค้นค้นหาผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของที่เราจะทำเนี่ยนะคะเรื่องการตั้งครรภ์เนี่ย ได้ดีนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะทำให้เขาเข้าระบบได้เพราะฉะนั้นประชาชนมีความสำคัญตรงนี้มากประชาชนเป็นใหญ่
ประชาชนจะเป็นใหญ่
ในแผ่นดิน
ในแผ่นดิน นี่ แล้วมันก็เป็นจริงนะครับเพราะว่าตัวของกระทรวงเองตัวของรัฐเองอาจจะมาอยู่กระจุกเดียวแต่แขนขาคือประชาชนนั้น เป็นทั้งรากฝอยรากแขนง และรากแก้วที่ชอนชัยเข้าไปเมื่อเจอปัญหาก็ตวัดดูดกลืนกินแล้วเหวี่ยงมาให้องค์กรอย่างรัฐคุณหมอรับไปเลยฮะหนึ่งสามสามศูนย์ อ่าเห็นไหมฮะ <laughs> สปสชเขตสี่รับไปครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับเพราะนั้นความสงบสุขความสมบูรณ์ช่องว่างของปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนนะครับ สิทธิการรักษาต้องเท่าเทียมกัน ไม่ว่าผู้เจ็บผู้ป่วยไม่ว่า คนที่มีภาวะเสี่ยงสูงไม่ว่าคนจนหรือคนรวยแมนบอ
แมน
<laughs> แล้วยิ่งในยุค ของท่านเลขาคนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ท่านลุยงานหนัก ลุยหนักมากนะครับถึงขนาดเมื่อกี้นี้เห็นนะเนาะ พับเพียบเข้าไปหาประชาชนเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดหมอเอกเมื่อก่อนนี้ยังแค่เดินลงไปแล้ว ถ้าขึ้นเป็นเลขาต้องการเลยนะ ล้อเล่นนะครับผมล้อเล่นแต่นี่คือเรื่องจริงเพราะว่าบอกว่าประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
สิ่งดีๆเหล่านี้เราจะทำต่อไป
ต่อไปต่อไป
ต่อไปต่อไป
ต่อไป
แบบไม่จบสิ้นเนาะ
และนี่คือท้องที่ของจังหวัด
อยุธยา
อยุธยาอ่าอยุธยานี่เขามีเพลงคุณหมออยากฟังไหมครับ
เช็ดแว่น
อำเภอเสนา อยุธยากรุงเก่า ผู้คนเขาเล่า ว่าสาวเจ้างามหนักหนา พี่หนุ่มแดนไกล เมื่อไปได้พบหน้าสมจริงดังคำเขาว่า ข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ หนุ่มเมืองนคร เร่ร่อนจากดอนเชียงใหม่ ฝากผีฝากไข่ ฝากไว้ให้น้องเกื้อกูล อย่าหวั่นไปเลยความรักพี่ไม่สิ้นสูญถ้าได้ร่วมวงตระกูลพี่จะประมูลขายหน้าอีกแปลง วันนี้เรามีผ่องศรีวรนุชมาด้วย
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นเออ
นี่ นี่ไงมา เอามาดิ
เออเหมือนพี่เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนเหมือนเหมือน
ให้หนูร้องเพลงไม่เป็นนะ
เหมือนเลย
เออเออเป็นดิเนี่ย
เชิญเชิญเชิญ
ร้องเพลงอะไรคะ
สุรพลก็ตายไปแล้วเหลือผ่องศรี เส
ให้หนูร้องี
ยงรถด่วนขบวนสุดท้ายอ่ะร้อง
อ๋อได้ค่ะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย ฟังแล้วหนูจำไม่ได้อะค่ะ
ขบวนสุดท้ายเพราะว่า เราแพ้จีนกับลาวแหละเขาด่วนจริงๆเราเป็นรถอืดไปเนาะ
ของเขาขบวนแรกด้วยนะไม่ใช่ขบวนสุดท้าย
ถ้าไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยได้ยินเสียงคุณหมอหัวเราะคนไข้เนี่ยหายเลย
เอาหัวเราะเลยครับ เอาไม้จ่อปากดิ เพราะว่าถ้าไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเจอคุณหมอเคร่งเครียดนะ ถ้าคุณหมอทะเลาะกันโอ้โหคนไข้ถ้าจะวิ่งกลับบ้าน แล้วหัวเราะนั้นเป็นเสียงสวรรค์นะ พระเจ้าประทานมาให้ ที่มาทั่วไปไม่มีมีคุณหมอคนเดียวที่หัวเราะเนี่ย
ครับครับ ครับ หัวเราะยาวเลย หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
เนาะ
คนไข้ทุกคนอยากให้คุณหมอหัวเราะ
อ่าขอบคุณครับนี่เนาะ นี่คือจอของไหม
ใจของหมอ
นะ <laughs> นะคุณหมอก็มีความสุขหันไปทางนี้เป็นหมอฟัน เนาะ ฟันไปทั่วแล้ว แต่แต่แต่ฟันนี่คือความสนุกความสุขเนาะ อ่าเขย่าหน่อยอ้าวปรบมือท่านหน่อยฮะ อ่าอันนี้หมอฟันอันนี้หมอหัวเราะ ต้องฟันสวยด้วยป่ะ ยิ้มให้เต็มที่เลย แต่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 ตำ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 อดีใจละที่ได้มา อำเภอเสนาอยุธยาภาคกลางสนุกนักหนามันทุกทุกบางอยุธยาภาคกลางที่อำเภอเสนาพี่ป้านามาดูปัญหาคนท้องแด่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  แด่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 ตำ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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ